ป่าฝาพงไพ่พงพี่มาพอคนดีแก้มสีใจว่า
เนี่ยเนี่ยคนนี้คนนี้นี่ ไอทหารเรือเนี่ย
<laughs> ทหารเรือโอ้โห
เอ้ยเขาอาจจะเป็นเซนงูคูก็ได้เว้ย
โอ้โหเชี่ยแกงกู
ว่าเขาจะเป็นกราฟเดีย
จบนี้ไปเป็นโจรสลัดกันดีกว่าวะ
เราจะเป็นลูฟี่อ่ะพี่
เออเดี๋ยวพี่จะไปตามหาวันพีซละ
เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้ควาย
มึงกับปัญญาอ่อนในควายมึงยังไอ้เชี่ยบอกกูปัญญาอ่อนมึงยังดูอยู่เลย
แต่ก็ดูให้มันต่อต่อไปเป็นไรไปไอ้เหี้ยดูตั้งแต่เด็กอะ
<laughs> เอ้ยมันคือความฝันอันยิ่งใหญ่ไปพี่
ความฝันเหี้ยอะไรกว่ากูจะเห็นลูฟี่เกียร์ห้าแม่งกูจนอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยไอ้สัส
เหี้ยจะงอกตายอยู่แล้ว
ที่บอยมึงเอามาสายฟ้ามาให้กูดิ
ฮะอยากได้เหรอ
เออเอามาให้กูหน่อย
เดี๋ยวผมดูก่อนไอ้ดีอะไรอะ
แป๊บนึง โอ้ไอ้เหี้ยไอดีกูไม่อยากพูดเลยสัตว์แม่งไม่เป็นความจริงชิบหายเลยไอดีสี่เก้า
สี่เก้าลาดยาง
โอ้ยเหี้ยว่าแล้ว
<laughs> โอ้เล็กขนาดนี้ให้ดีไหมเนี่ย
โอ้ยกูรีเกมแป๊บไอ้เหี้ยกูทุเรศไอดีตัวเองว่ะสัตว์เอ้ย
เฮ้ยแถวนี้เขามีแต่แบบห้าสี่ห้าหกขึ้นนะเว้ยโอ้ น่าอายว่ะ
โอ้มึงร้องห้าสี่ห้าหกมึงดูไทก้าก่อนสิบสองไอ้สัตว์เล็กกว่ากูอีก
<laughs>